ที่น่าเศร้าสลดอย่างยิ่ง ในประวัติศาสตร์ชาติไทย การขว้างระเบิดขวด และยิงแก๊สน้ำตามีขึ้น ทำให้เกิดการปะทะกัน และมีคนได้รับบาดเจ็บหลายคน ความรุนแรงได้ทวีขึ้น ทั่วพระนคร ถึงขั้นจลาจล และยังไม่สิ้นสุด มีคนไทยด้วยกันต้องเสียชีวิตนับร้อย
สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชดำรัสทางวิทยุและโทรทัศน์ ทรงขอให้ทุกฝ่ายระงับเหตุแห่งความรุนแรง และทรงแต่งตั้ง ศาสตราจารย์สัญญาธรรมศักดิ์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ องคมนตรี และนายกพุทธสมาคมแห่งประเทศไทย เป็นนายกรัฐมนตรีแทน ยี่สิบสามนาฬิกา สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี มีพระราชดำรัสทางโทรทัศน์ แสดงความห่วงใย ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ศาสตราจารย์สัญญาธรรมศักดิ์ นายกรัฐมนตรีคนใหม่ ปราศัยทางโทรทัศน์ ขอให้ทุกฝ่ายคืนสู่ความสงบ และจะประกาศใช้รัฐธรรมนูญภายในหกเดือน